ฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีเมถุน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีเมถุนช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดวงดีนะคะ การงานของคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ราศีเมถุนช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ช่วงจังหวะดวงยังดีอยู่นะคะ ทำการงานใดๆก็สำเร็จได้ไม่ยากนะคะ หรือท่านใดที่คิดอยากจะสำเร็จเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ รวมถึงเรื่องการเงินของคุณเนี่ยก็ยังมีเงินใช้อยู่นะคะ มีความคล่องตัวอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณทำเยอะนะคะ คุณขยันขันแข็งคุณก็จะได้เงินเยอะด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จังหวะดวงยังดีอยู่นะ ก็ขอให้มีความขยันนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่ทำงานส่วนตัวนะคะ ยิ่งท่านใดที่ทำการค้าเนี่ย ก็จะยิ่งค้าขายดี ถ้าคุณมีความขยันขันแข็งนะคะ หรือท่านใดที่ทำงาน ประจำนะคะ เป็นลูกจ้าง เจ้านายก็ยังเห็นความสามารถของคุณอยู่นะคะ แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านใดที่ทำเป็นอาชีพที่มีรายได้ที่เป็น มีเกี่ยวกับเรื่องคอมมิชชั่นเข้ามานะคะ คือทำงานเยอะก็ได้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะถือว่าดีอยู่นะคะ ส่วนด้านของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้สุขภาพเนี่ยมองว่าเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนน้อยนะคะ คุณอาจจะทำอะไรแล้วนอนดึกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ด้านของถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ของคุณอาจจะมีความเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะมีความกดดันคุณอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมก็ตามนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะจุกจิกไปหน่อยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยผู้ใหญ่ก็เจ็บป่วยนะคะ ก็ต้องดูแลกันไปนะ ส่วนในด้านของการทำงานเนี่ยคุณก็ยังโชคดีที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนฝูงนะคะ สนับสนุนดีอยู่นะ ด้านความรักของชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดวงยังดีอยู่นะคะ ท่านใดที่มีครอบครัวนะคะ หรือมีแฟนเป็นตัวเป็นตน ก็ยังพูดจากันดี ยังคุยกันดี ยังให้การส่งเสริมสนับสนุนกันดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องที่ขัดใจกันอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในข่ายที่ยังดีอยู่นะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ศึกษาดูใจกันไปนะคะทำดีต่อกันให้มากนะคะ มันก็จะส่งผล ในอนาคตนะคะ ถ้าทำดีต่อกันก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้นะคะ ที่พูดมานั้นก็คือเป็นภาพรวมๆของ ชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ว่าคนเราเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเกิดวันที่ต่างกัน ปีที่ต่างกันนะคะ การใช้สิ่งต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อชื่ออะไรนะคะ ใช้เบอร์อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันก็จะมีผลด้วยนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ มีเพื่อนฝูงนะคะ ให้การสนับสนุนดีมากนะคะ หรือว่าคนรอบข้างก็สนับสนุนส่งเสริมคุณดีมากนะคะ ไปทางไหนก็มีคนยินดีต้อนรับคุณนะคะ ให้เกียรติคุณนะ แล้วก็สังคมดีนะคะ เพื่อนฝูงดีอยู่นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความกังวลใจหรือกังวลในเรื่องของรายได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คิดเยอะจุกจิกไปนิดนึงนะคะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ อย่าไปวิตกกังวลอะไรมากจนเกินเหตุนะคะ มันก็ไม่ได้มีเรื่องที่จะเลวร้ายอะไรมากมายนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการใช้รถนะคะ อาจจะต้องมีการซ่อมอยู่บ้าง หรือว่าขับรถก็ระวังนิดนึงนะคะ เท่านั้นเองนะ แต่ว่ามองว่ายังดวงก็โดยรวมก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะ ส่วนท่านใดที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้ก็งานก็จะเยอะหน่อยนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่เกี่ยวทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ จะยิ่งยุ่งเป็นพิเศษนะคะ นะก็ยังถือว่ายังก็ยังไปได้นะคะ แต่ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงที่สดใสดีนะคะนะก็ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะอยู่นะคะ ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องขายของอะไรพวกนี้ก็ดีด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่หนักใจอยู่นะคะ แต่ว่าให้เลยไปสักประมาณมิถุนาหรือกรกฎาไปแล้วเนี่ยก็ดวงก็จะดีกว่าเดิมนะคะ ดีขึ้นนะคะ คุณก็จะมีพลังมากขึ้น ทำอะไรก็จะสำเร็จมากกว่าเดิมมากกว่าใครด้วยนะคะ ท่านใดที่เกิดวัน ศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงยังดีอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ จะสนุกกับการทำงานนะคะ หรือเอ่อเรื่องงานมันอาจจะเยอะมาก ต้องเคลียร์งานนะคะ แต่ว่ายิ่งทำเยอะยิ่งได้เงินเยอะนะคะ นะ ให้สนุกกับงานดีกว่านะคะ อย่าไปสนุกกับเรื่องอื่นนะคะ ถ้าบางคนก็จะมีความรักเข้ามาวุ่นวายในชีวิตมากนี่ก็คงไม่ค่อยดีนะคะ ก็ขอให้ขยันทำงานหาเงินดีกว่านะคะ มันก็จะมีความสุขมากกว่านะคะ แล้วก็อย่ามัวติดเกม หรือมัวติดโซเชียลอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือความสำเร็จเนี่ยช่วงนี้เนี่ยยังดีอยู่นะคะ เพราะนั้นให้รีบลงมือทำนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นคนราศีเมถุนนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะหน่อยนะคะ อาจจะต้องอดทนสูงนะคะ แต่ตามเกณฑ์ก็บอกว่าก็ดวงดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ได้ทรัพย์ใหญ่ๆด้วยนะคะ ได้ทรัพย์ใหญ่ ก็อย่างเช่นได้บ้านหรือได้ที่ดินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้อะไรที่มันใหญ่ๆเข้ามานะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าก็เกณฑ์ดวงก็ถือว่าได้กันทุกคนแหละค่ะ แต่ว่าชาว ชาวคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีโอกาสสูงกว่าใครนะคะ อ่ะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ จะโดดเด่นในด้านของโลกออนไลน์นะคะโดดเด่นด้านด้านโลกออนไลน์นะคะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยก็คิดล้ำกว่าใครนะคะ นะแต่ว่าอย่าไปหลง ไปกับพวก ของมึนเมากันแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลตัวเองกันด้วยนะคะที่พูดมาทั้งหมดก็คือชาวราศีเมถุนนะคะโดยภาพรวมที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจที่อยากจะดูดวงนะคะเป็นการส่วนตัวเพราะว่ามันมันจะมีความแม่นยำสูงเพราะว่ามันเป็นวันเกิดของคุณนะคะอาอาจารย์ดูดวงก็จะดูดวงจากวันเดือนปีเกิดแล้วก็ลายมือนะคะ แล้วก็ดูหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเรื่องอะไรเบอร์โทรต่างๆนะคะก็จะวิเคราะห์ให้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่เหมาะสมกับคุณจริงๆนะคะก็จะได้รู้นะใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะคะก็จะมีเบอร์อยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ